สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับช่องสตาร์เด็กช่างพูดนะวันนี้เราก็จะมาเล่นสเก็ตบอร์ดนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดอะไร
ฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า รักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่ง
เออ
ห่างไกล ฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ ช่วยมาสักคำได้ไหม
อุ้ย
ที่หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า
ว้า
ฉันนั้นมัน ได้ก็เพียงแค่เงา
อุ้ย
ว่าเรา จะเสียเวลาไปทำไม ต่อให้ฉัน ดียังไงก็ไม่
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ปั๊บ ถึงเส้นชัยแล้วเย้ท่านผู้ชมดีใจมาก เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นโลกที่3กันเลย Let's go
ฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า รักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล ฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ ช่วยมาสักคำได้ไหม ให้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า
ว้าว ด่านนี้ยากยาก มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่าสเก็ตบอร์ดเราเร็ว เราน่าจะไปอัปเกรดสเก็ตบอร์ดมาทำให้มันเหมือนรถ ใช่ไหม มันจะถึงอยู่แล้วนี่ เท่าที่เราไปถึงก็10เลย ก็ไม่ได้กระเจง โอ้ย เหนียวก็ไม่บอกเหนียวเหนียว เหม็ง ด่านนี้ก็ยากอยู่นะ ก็ไม่ได้ยากเลยก็รู้สึกว่ายาก กระโดดหลบ หลบแบบดิจิตอล เออ ไป ไป ไปสิ สไลเดอร์ เงา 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 เอ ลูกตุ้ม อ้าว นี่อย่างนี้ก็ไม่บอกว่าเฮ้ย เต็มเต็ม มาเลยอ่ะ มา วิ่ง อ้าโอ้ บ้า เบอร์ เฮ้ย ง่ายๆครับ ไล่โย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  Go! Whoa, whoa, very good. Oh, go! Yo, let's go! Go! ว้าวว้าวดีใจมากเลย ไปไป ไป กระโดด ไป เอ้ย ว้าว ว้าวชนะแล้ว ว้าว ว้าว ว้าวว้าว ไปต่อ ไปต่อ ด่านสี่
ฉันจะจำเธอไว้เสมอ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรแล้วในดวงใจ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคน
เออ นี่มันด่านดาวเดียวดาย เหมือนหมาป่าเดียวดายวิด่านนี้สวยว่ะด่านสี่ ไม่อยากเชื่อว่าด่านสี่เฮ้ย ว้า เอกูส วิเอาเรื่องอยู่นะ นั่นมันระเบิดแล้วนั่น เราไม่มีวันไปจับมันเพราะเรากลัว ไปทางนี้ก็ได้วะ ระเบิดอ่ะ บ้าจะยืนตายแล้ว ไม่ได้ยากครับ ติด ไม่ได้เลย เร็วไม่คุยอะไรนะครับ ระเบิดกระจอก ว้า กระจอกเกินปุยมุ้ย มีเพชรด้วย เรามาเล่นเกมไปครับ เกมมาครับเพชรของเรา เกมมาครับเพชรของจะโอ้ยแค่ขั้นแรกก็ไม่ได้ มาไงเพชรท่านผู้ชม เราต้องเอาเพชร อ๋อ ว้าว ตุ๊กตุ้มหาอะไร ไปได้เยอะ เฮ้ยเราไม่ได้มาเลย ไป อ้า อ้า อ้าว อ้าว เราไปทางนี้ดีกว่า นี่เพื่อนเราจริงๆเหรอเนี่ย ว้าว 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 อ่า อ้าว ว้าว ว้าว ไม่ใช่ละ เราจะมาทำไมสเก็ตบอร์ดเร็วมันก็ดีเหมือนกันนะ ว้าวแต่มันไม่ดี ฮะ ง่ายเดียว เกตเดเดโอ โอ้เร็วเกิน ไป โอ้เฮ้มันขอบเดี๋ยวนะ แตะก็ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวถ้าผมแพ้ตานี้นะผมเลิกเลย โอเค bye bye สำหรับคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ สำหรับใครที่เข้ามาดู คนแรกเนี่ย ยังไม่เคยดูช่องผมเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วย มันจะถึง100อยู่แล้วและ bye bye